บริเวณพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีมีความเป็นมาที่ยาวนาน พบร่องรอยหลักฐานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ และยิ่งใหญ่ด้วยวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันในสมัยอยุธยา สิงห์บุรีตั้งเป็นจังหวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2438 ในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องจากทรงพิจารณาเห็นว่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือจังหวัดอ่างทอง มีเมืองเล็กๆอยู่ 3 เมือง คือ เมืองสิงห์บุรี เมืองอินบุรี และเมืองพรหมบุรีค่ะ จึงโปรดให้ยุบเมืองพรหมบุรีและเมืองอินบุรีลงเป็นอำเภอขึ้นกับเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีนับว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งแม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย และแม่น้ำลพบุรีค่ะ ส่วนย่านการค้าเก่าแก่ของคนสิงห์บุรีนะคะ ก็จะอยู่ที่ตลาดอินบุรีค่ะ มีความยาวนานกว่า 100 ปี ภายในตลาดอินบุรีมีถึง 3 ตลาดอยู่ติดกัน คือตลาดเหนือ ตลาดกลาง และตลาดใต้ค่ะ
ลำน้ำแม่ลา คือแหล่งกำเนิดปลาช่อนแม่ลาที่มีรสชาติอร่อย สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดสิงห์บุรีครับ โดยลำน้ำแม่ลาเป็นแอ่งอยู่ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย ลำน้ำเป็นน้ำนิ่ง โดยพื้นน้ำปกคลุมด้วยพืชน้ำและวัชพืชทำให้น้ำมีอุณหภูมิที่เย็นครับ เหมาะแก่การอยู่อาศัยของปลา และยังมีแหล่งอาหารของปลาที่สมบูรณ์อีกด้วยทำให้ปลาในลำน้ำมีรสชาติอร่อยไม่เหม็นโคลนครับ
นี่เห็นไหมนี่เป็นบรรยากาศ ห้องแถวโบราณเก่าๆริมน้ำเลยเนี่ยลูกเคยเห็นตะเกียงเจ้าพายุไหม
ค่ะ ตะเกียงเจ้าพายุ
เห็นไหม
มันเป็นคำแบบเหมือนคำโบราณเลยอะ
เฮ้ยรุ่นพ่อ
แบบพวกสมัยแบบรุ่นพ่ออะ
นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตะเกียงเจ้าพายุ นี่เจ้าพายุทำไมถึงเรียกเจ้าพายุรู้ไหม
แหมถามเองตอบเองเสียทำไมอะแล้วทำไมเป็นเจ้าพายุยังไงอะคะ
เขาต้องสูบลมเขาต้องสูบลม เอาเวลามันฟูฟู
อ๋อมันก็เหมือนเจ้าพายุ
สว่างขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเจ้าพายุเห็นไหมเนี่ย นี่ลูก
อืมค่ะ
บะหมี่แม่ผานี่นะ
ดูจากเส้นนี่ก็อยากจะทานแล้วเนี่ย
ขอโทษอร่อยที่สุด
ไหน
จะไป
ทำเองใช่ไหมไม่ดู
ทำเองสิของไข่ไหม
อืม
นี่ดู
นะคะ
นี่ ไอ้ตู้เนี่ยลบราค่าฟันกันยากกันมาหลายชั่วคนแล้วนะเนี่ย แม่ผานี่หรอกคือบะหมี่แม่ผาลูกไม่กินไม่ได้คือลูกเคยกินบะหมี่กวางตุ้งบะหมี่แค่บะหมี่จ้าจิ๋วคืออยากจะให้ลูกรู้ว่า
มันหอมไข่หอมแป้ง
ของอร่อยเนี่ยมันดีไม่จำเป็นจะต้องไปกินในเมืองนี้อย่างแม่ผาเนี่ยขายมาตั้งแต่เตีย
ค่ะ ยังไงคะเนี่ย
เรื่องอาหารไทย
อ๋อ
อาหารไทยนี่ไทยแน่เลย มีกะทิ
นี่กะทิ
มัสมั่น
มัสมั่นแกงแก้วต
มัสมั่นแกง
น้ำพริก
า
แก้วตา
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าป้าอะไรชื่ออะไรป้าอะไร
ป้าสุนทรีค่ะป้าชีป้าสุนทรีค่ะ
ป้าสุนทรี
ค่ะ
ขายดิบขายดีอยู่ที่ตลาดอินทบุรีนี่ก็ดังไอ้นี่
ใช่ดูแล้วก็น่ากินน่ากิน
น้ำพริกเผาอ่ะ
น้ำพริกเผาเขา มีแปลกนะใส่หมูด้วยใช่ไหม
ใส่หมูใส่กุ้งค่ะ
ใส่หมูใส่กุ้งแปลกมากไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราไม่ใส่หมูนะแต่ก็อร่อย
ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบจะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบปัจจุบันเห็นจะไม่ดีขืนจุดใต้สีถ้ามีใครพบอาจจะอายไขหน้าอโขเขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบ
โอ้โหพ่อพานั่ง time machine ย้อนเวลากลับมาสู่อดีตนะคะ
ดีไหม
ดีนะพ่อนะได้อารมณ์ดี
ไม่ต้องถอยไปเหมือนอายุพ่อตอนหนุ่มๆนะ
แหม
แค่นั่งรถจากกรุงเทพมาที่อำเภอ
ปีนี้เท่าไหร่อะพ่อ
เฮ้ย นี่แพงจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้านะไม่ใส่เสื้ออย่างนี้กางเกงอย่างนี้นะโอ้ยเพราะว่าเหมือนสมัยพ่อ
ย้อนยุคเลยทีเดียว
ย้อนยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเลย
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
แต่ว่าถ้าเอามาคุณนี้นะคือคุณเบแต่คุณจิน
เจ้าของร้านบ้านอินใช่ไหมคะข้าวแกงโบราณสวัสดี
คุณ ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แต่กำลังจะพูดว่าเสื้อเธอน่ะโบราณดี
ใช่ดูแลวข้าวที่สุดคนเดียวเลย
แต่หน้าเธอไม่โบราณ
ทันสมัยรุ่นใหม่
อาหารบนโต๊ะโบราณ
อ่า
แต่ตัวเธอทันสมัย
อันนั้นนั่นนั่น
เอาละครับคุณจิน ก่อนที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าของกินอร่อยอร่อยโบราณโบราณเนี่ยอร่อยอย่างไรเนี่ยนะผมอยากจะถามคุณจินว่าคิดยังไงนะเขาทำข้าวแกงกันไม่เห็นมีเขาก็มาทำข้าวแกงแบบแกงโบราณนี่โบราณจริงๆนะ
มาดูกันดีกว่า
ค่ะก็ มีแนวคิดมาจากว่าคือสมุนไพรไทย
แล้วไง
เพื่อสุขภาพ
แล้วมันไหวเหรอผมว่ามันท้าทายทุนกระแสเหลือเกิน
อืม
ก็มี ที่ปรึกษาดี
อืม
คุณย่าคุณยายสืบทอดมา
เอ๊ะเห็นว่าเป็นคนสู้พันเหรอสามชุกเหรอตลาด100
ค่ะใช่ ค่ะ
ปีน่ะเหรอ
ค่ะใช่เป็นบ้านอยู่ที่นั่นนะ
อ๋อ
เรามาดูกันนะ
<laughs> ว่ามีอะไรบ้าง
อะไรบ้างที่ท่านผู้ชมผมบอกได้ว่าบางทีบอกมาท่านผู้ชมไม่รู้จักเลย
ค่ะ
เว้นแต่บางคนเก่าๆเนี่ยหยิกมาใกล้มือพ่อก่อน ให้ทายเอาไทยแกงอะไร
อีกแล้วอีกแล้วจะทายถูกไหมเนี่ยแกงบอน
แกงบอน
แกงบวน
บวนบอนบวน
แกง บวน
บวนกับบอนคนละอันกันนะคะอันนี้บวน
แกงบอนอันไหนนี่บอนอยู่นี่
อันนี้บอนเออใช่
ยกให้ท่านผู้ชมดูแกงบอนเนี่ยย่าแกงอร่อยมากแต่ย่าบอกว่าลูกเอ้ยเวลาย่าแกงบอนห้ามทักใช่ไหม
อันนี้แกงบอนนะ
ค่ะใช่
ห้ามทักว่าย่าแกงอะไร
ทำไม
พูดไม่ได้คันเลยแต่
คัน
อ๋อ
รับรองร้านนี้คันไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่เคยมีคันเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่มีค่ะ
โอเค
เพราะว่าคนไม่ได้มาทัก <laughs> นี่แกงบอน
อ่า อันนี้แกงบอนอันนี้แกงบวน
หากินยากลูก แกงบวนนี่แกงบวนนี่มันมีเครื่องในหมู
บวนนะคะ
ค่ะใช่
ค่ะ
เยอะแยะใครที่ชอบกินพวกเครื่องในหมูเนี่ยครบครัน
ค่ะอันนี้ทำยากมากสมุนไพรเยอะมาก
ยากมาก และพูดได้นะลูกนะหากินยากเลยจะกินต้องไปงานบุญงานกุศล
ค่ะ
ค่ะใช่ต่างจังหวัด
ตามต่างจังหวัดไกลๆเอาละ
อืม
ต้มเปิด
ต้มเปิด
หรือแกงเปิด
ค่ะแกงเปิด
แกงเปิด
นะอร่อยมากหน่อไม้ดีๆแล้ว
อันนี้ไม่มีกะทิทานได้หมดทั้งคู่เลย
ใบยะหน่อ ก็คุณก็บอกแล้วว่าเป็นสมุนไพรสุขภาพใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ไอ้นี่ดิ ลูกต้องตอบให้ได้เสียชื่อเลย
แกง อะไรแกงขี้เหล็กเหรอ
ถูกต้อง
ก็ของโปรดนะแต่พ่อทำให้ไม่มั่นใจเลยไอ้อย่าตอบผิดนะเป็นสมุนไพรมากเลยอันนี้เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ ถึงไงก็ผิด โบราณเขาเรียกว่าแกงขม
แกงขม
อ๋อ
มันมีแกงเขียวหวานใช่ไหมออกหวานนะแกงขมต้องออกขม
ค่ะ ขม
อ่ะ
แกงส้มต้องออก
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ถูกต้องเก่งมากจิตใจโอเคนี่คือ เป็นยาเลยนะเพราะ
ค่ะ
แกงขม
เครื่องมันใช้เครื่องแบบ
โบราณ
น้ำยา
ค่ะ
ค่ะ
ที่กระชายหนัก
ค่ะ
อืม
ๆนี่นะลูกนะกินไปเถอะนะอันแรกเลยพ่อบอกเลยกินง่ายถ่ายคล่อง เอา
อืม
ยาขี้เหล็กนี่ระบายท้องนะลูกเวลาท้องอืดท้องเฟ้อให้กินแกงขี้เหล็กเอาไว้
ก็เป็นยาหมดเลยในนี้
ยาหมดอันนี้ก็ยาเหมือนกัน
อันนี้เบคชอบ
นี่อะไรต้มในบ้านเราต้มบ่อยกินบ่อยที่ยา
ปลาทูไงปลาทูใส่บัวไง
ต้มกะทิต้องใส่กะทิด้วยกะทิปลาทูต้องนึ่งด้วยนะอันนี้
กะทิปลาทูใส่บัว ค่ะ
ชอบมาก
อร่อยมากอันนี้ชอบมาก
อันนี้
สุดท้าย
บอกมาลูกห้ามบอก
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าบอกจานสุดท้ายเลยเลยต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูอะไร
<laughs> เป็นเมนู
ปลาร้า
ปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะ
ปลาตะเพียนเพราะว่าอยู่เนี่ยขอชิมหน่อยขอชิมอัน
เอาละเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า
ค่ะ
เอาลูกกินโอ้โหลึกเลยลูกผมชอบกินของอย่างเงี้ย
นี้ก่อน แกงใส่บัว
ชอบมาก
ปกตินี่เปิดขายทุกวันเลยป่ะคะสำหรับร้านข้าวแกง
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้า ยัน 2 ทุ่มค่ะ
ถึง
อืม
มัน
ทุก
ทุกวัน
อย่างนี้นะ
วันค่ะ
ที่พ่อมาวันนี้ อยากให้ลูกหลาน ได้รู้จักอาหารโบราณ
ค่ะ
อืม
ไปร้านข้าวแกงร้านไหนเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดจริงแต่ถ้ามาร้าน ข้าวแกงที่บ้านอินข้าวแกงโบราณเนี่ย ไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
เพราะเป็นข้าวแกงโบราณ
และอร่อย แล้วน่าจะเอา พวกผู้ใหญ่มากิน นะคนเฒ่าคนแก่เนี่ย
อืม
ท่านไม่มีโอกาสได้กินหรอก
ใช่
พาท่านมากินเถอะ
ของโบราณหายาก
และในวันนี้ทางรายการแม่ช้อยอร่อยเหาะขอขอบคุณร้านบ้านอินข้าวแกงโบราณ ที่ให้เรามาชิมอาหารอร่อยๆ
การไปชิมข้าวแกงร้านบ้านอินให้เดินทางโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินพอถึงกิโลเมตรที่ 52 ผ่านอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทองไปจนถึงตัวเมืองสิงห์บุรีครับหลังจากนั้นมุ่งตรงเพื่อเข้าสู่อำเภออินบุรี เมื่อเจอสามแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าตัวอำเภออินบุรี ให้วิ่งตรงไปตามถนนสายเอเชีย ไปจนถึงกิโลเมตรที่ 156 จะเห็นร้านบ้านอินอยู่ทางขวามือครับ ให้วิ่งตรงไปอีกประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเพื่อกลับรถ แล้ววิ่งตรงไปอีกเล็กน้อย เลี้ยวซ้ายเข้าร้านบ้านอินได้เลยครับ